สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่อง PP Farm Channel ครับผมพบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้ก็อยู่กับน้องเหมยคือเก่าครับผม
แม่นจ้ะ
ครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งควายงามนะครับมื้อนี้ประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีมาให้เลือกให้ชมอยู่จากรายการครับน้องเหมยครับ
มื้อนี้มีหารายการจ้ะ
หารายการนะครับมื้อนี้ก็
แม่นจ้ะ
มีแต่เด็ดๆเนาะครับ
แม่นจ้ะมีแต่ใหญ่ๆเลยจ้ะ
ครับ แม่ลูกแม่ท้องแม่ท้องแม่เผือกครับมื้อนี้
ใส่140บวกคืนเลยจ้ะมื้อนี้
ครับ มีแต่ใหญ่ๆเนาะครับมื้อนี้ ครับน้องเหมยครับไอเบอร์โทรติดต่อครับผม
061-517-3181จ้ะเบอร์นี้ก็
ครับ
add ไลน์สอบถามได้คือกันจ้ะ
ครับผม Facebook ครับผม
Facebook คอกควายน้องเหมยจ้ะ
ครับพิกัดฟาร์มเขาตั้งอยู่ที่ไหนครับ
พิกัดฟาร์มอยู่ที่บ้านแก่นพยอมตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับผมการรับประกันก็มีใบซื้อขายใบรับประกันนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับผมโปรโมชั่นกับส่งฟรีคือเก่าบ่ครับผม
แม่นจ้ะส่งฟรี200 กิโลเมตรจ้ะมื้อนี้ก็พิเศษให้พ่อแม่พี่น้องแถมหมากกระดิ่งให้สู้โตน้ำจ้ะ
ครับผม บ่เป็นการเสียเวลานะครับไปพบกับรายการแรกกันได้เลยนะครับผม
จ้า
ครับผมรายการแรกครับน้องเหมยครับ
รายการแรกแม่ลูกแม่ท้องจ้ะ
ครับแม่ลูกแม่ท้องเบื้องนี้เป็นลูกแม่นบ่ครับ
แม่จ้ะแม่ลูกตัวเมียจ้ะซื้อ2ได้3จ้ะบ่ต้องรุ่น
ครับแม่ท้องจากเดือนครับผม
แม่ท้อง3 เดือนแล้วจ้ะ
แม่ท้อง3 เดือนนะครับลูกสาวได้จากเดือนครับผม
แม่จ้ะ ลูกสาวได้9 เดือนแล้วจ้ะ
ครับผมส้นสูงของแม่เพิ่นครับผม
ส่วนสูงของแม่เพิ่น141จ้ะ
แม่สูง
บวกลบด้วยจ้ะ
141บวกลบนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับใหญ่ๆครับพี่น้องครับ แม่ท้องนะครับกับลูกสาวนะครับชุดนี้สุดคุ้มครับ2ได้3ครับ
แม่นจ้ะราคากระเบาๆ
แม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
แม่เพิ่นเป็นสายปานสุรินทร์จ้ะ
แม่เป็นสายปานสุรินทร์นะครับ
แม่นจ้ะ
แม่ท้องกับพ่อใดครับผม
แม่พ้องท้องกับสร้างอุดรจ้ะ
แม่ท้องกับสร้างอุดรนะครับ
แม่นจ้ะลูกเพิ่นก็เป็นลูกของยกมงคลนะจ้ะ
ครับลูกของหยกมงคลลูกเพิ่นก็ได้จากเดือนครับ
แม่นจ้ะ 9 เดือนแล้วจ้ะ
ลูกสาว9 เดือนนะครับพี่น้องครับ
เอกสารครบนะจ้ะ
เอกสารครบลูกเพิ่นนี่ก็จะสูง120ได้แล้วนะครับ
แม่นจ้ะลูกเพิ่นก็ขายาวบักคักจ้ะ
ครับแข้งขาใหญ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งลูกก่อนเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าค่อยหน่อยกับสิบ่ค่อยอยากอยู่น้ำแม่ปานใดนะครับ
แม่นจ้ะ
พอมูครับผมลูกก็ถือว่าใจลูกเด็ดนะครับ
แม่นจ้ะจ่ายลูก
เอกสารครบนะครับ
แม่นจ้ะเอกสารครบจ้ะ
ครับแล้วก็แม่เพิ่นก็ท้องได้3 เดือน
แม่นจ้ะ
ครับเอกสารครบคือกันบ่ครับ
แม่นจ้ะเอกสารครบจ้ะ
เอกสารครบนะครับเบิ่งแข้งขาแม่เพิ่นครับผม
แม่เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยเด้อจ้ะ
แม่ขาดน้ำเลี้ยงเล็กน้อยเพราะว่า
ลูกขอท้องแล้วก็สิ
ครับ
เป็นน้ำเป็นเนื้อของเพิ่นเองจ้ะ
ครับวงเขาแม่ก็เปิดนะครับเขาเปิดดีดีครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
นี่ก็ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับผม แข้งขานะครับกีบเท้ากีบเล็บก็ถือว่าสวยงามครับผม
แม่นจ้ะ
เล็บบ่ยาวนะครับ หางก็ยาวดีครับพี่น้องครับ แข้งขาเพิ่นนะครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ลูกเพิ่นกับขายาวบักคักได้อจ้ะคือแม่เพิ่นเลยจ้ะ
เอกสารครบ ครับผม โคมนี่ครับซื้อ2ได้3น้องเหมยเปิดไว้ราคาใดครับ
เปิดไว้ที่ราคา55,000 บาทจ้ะ
55,000 บาทนะครับ
แม่นจ้ะราคาสุดคุ้มเลยจ้ะ
แม่ลูกแม่ท้อง ครับผม
โตแหลกแหกมาจ้ะ
ครับผมชุดนี้ก็สุดคุ้มราคากับต่อรองได้นะครับ
แม่นจ้ะราคากระต่อรองได้จ้ะส่งฟรีอีกจ้ะ
ครับผมแม่กะท้องได้3 เดือนนะครับลูกสาวกับ9
แม่นจ้ะ
เดือนครับผมแม่เพิ่นเป็นสายปานสุรินทร์นะครับลูกเป็นลูกของหยกมงคลนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับผมเอกสารครบนะครับอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมนะครับภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเพิ่มเติมกับทักไลน์ทักเฟซเข้ามาได้นะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับผมน้องเหมยครับรายการต่อไปครับ
จ้า
ครับผมน้องเหมยครับรายการที่2ครับ
จ้ารายการที่สองสาวทองแรกจ้ะ
สาวทองแรก
ผ สมผ่านรอบได้รอบนึงแล้วจ้ะ
ครับผสมพันรอบ ผสมกับพ่อใดครับ
ผสมกับเก้าเจริญจ้ะ
ผสมกับก้าวเจริญผ่านหนึ่งรอบนะครับ
แม่นจ้ะ ลูกเพิ่นกะลูกเพชรอุดรพุ่นเด้อจ้ะ
ครับเป็นลูกของเพชรอุดรนะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
ครับเอกสารใบหลอดครบนะครับ
แม่นจ้ะเอกสารใบหลอดครบเด้อจ้ะ
ครับส่วนสูงของเพื่อนครับผม
141บวกลบเด้อจ้ะ
ส่วนสูง141บวกลบนะครับ
แม่นจ้ะ
สาวทองแรกนะครับ พี่น้องกะเอาไปรุ่นครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งด้านท้ายเพิ่นก่อนนะครับ
สมูทดีเด้อจ้ะ
สมุดดีดีครับใหญ่ครับพี่น้อง
หน้ากระยกอกเป็ดเด้อจ้ะนะคอเพิ่นกะหนาหนาจ้ะ
นะ ครับผม
หมากกระดิ่งเก็บใส่บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผมแข้งขากันใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับสูงท่วมหัวเลยนะครับหนายกคักขนาด
แม่นจ้ะ
กระบาลเปิดเขาเปิดนะครับหัวหมอคออ่องนะครับถุงน่องขาวตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะครบสูตรเลยจ้ะตัวนี้
ครับผม งามๆจังสี่น้องเหมยเปิดไว้ราคาใดครับผม
เปิดไว้49,000 บาทจ้ะ
49,000 บาทนะครับ
แม่นจ้ะหนาๆจังสี่เปิดราคาเบาๆจ้ะให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปแบ่งปันกันจ้ะ
ครับผมใหญ่ๆนะครับเบิ้งจังไหนก็บ่เบื่อครับผมควายตัวนี้ครับ
แม่นจ้ะ
สาวท้องแรกนะครับ
แม่นจ้ะ
หนายกนะครับอกเป็ดนะครับคอใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะสันคอเพิ่นบักใหญ่เลยจ้ะปานงัวผูควายผูจ้ะ
อ่องคอ ครับผมเขาเพิ่นก็เปิดดีครับ
จ้ะ
ถ่ายกำลังจะเต็มครับผม แข้งขานะครับเบิ้งถ่ายนะครับถ่ายก็เปิดดีดีครับ แผ่นหลังเพิ่นก็ใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะปูสาดนอนได้เลยจ้ะแผ่นหลังเพิ่น
ครับผม เบิ้งคอเพิ่นก็เป็นลั่นเป็นลั่นอยู่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
หน้าโยกดีขึ้นยังนะครับ
หูพร้อมจ้ะกินกะเก่งเด้อจ้ะบ่เรียกกินพร้อม
ครับ ตำหนิตีคนนี่ก็บ่มีเนาะครับ
บ่มีจ้ะรับประกันตำหนิให้พร้อมจ้ะ
ครับผม ยืนดีดียืนงามปานนางสาวไทย
แม่นจ้ะหน้าโยกดีดี
ครับผม
หนูมักหน้าเพิ่นนี่ล่ะหน้าเพิ่นสวยสวยพี่พ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
จ้ะ
ห่างกับบ่ดอกบ่แซมเนาะครับ
บ่จ้ะ
ครับตำหนิก็บ่มี
แม่นจ้ะ
นะครับก็ได้แขวคู่แรกเนาะครับ
แม่นจ้ะฟันคู่แรกจ้ะ
ครับผม รายละเอียดเพิ่มเติมกับพี่น้องสนใจก็โทรมาได้นะครับทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้นะครับเบิ่งรูปเบิ่งวิดีโอเพิ่มเติมครับผม
แม่นจ้ะ จ้ะ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็รายการที่2ครับรายการต่อไปได้เลยครับผม
จ้า
ครับน้องเหมยครับรายการที่3ครับผม
แม่ท้องจ้ะ
แม่ท้องนะครับ
แม่ท้องใหญ่ๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับตัวนี้นี่ท้องได้จากเดือนแล้วครับ
ท้องได้4 เดือนกับเจ้าไม้จ้ะ
ท้องกับเจ้าไม้ได้4 เดือนนะครับ
แม่นจ้ะ
ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง144เด้อจ้ะ
สูง144 นะครับ
แม่นจ้ะถ่วมหัวเลยจ้ะ
ถ่วมหัวครับพี่น้องครับตัวนี้นี่เป็นสายใดครับผม
สายอุทัยจ้ะ
เป็นแม่ควายอุทัยนะครับสายอุทัยนะครับ
แม่นจ้ะ
ท้องกับเจ้าไม้ได้4 เดือนส่วนสูง
แม่นจ้ะ
144นะครับ
แม่นจ้ะ
ใส่บิ๊กบึ้มครับพี่น้องครับก็สิหาว่าได้นะครับควายสูงๆแบบนี้ครับผม ตัวนี้ก็ประกันท้องนะครับ
แม่นจ้ะประกันทองมีคลิปตรวจทองให้จ้ะ
ครับประกันท้องประกันตำหนิเอกสารเขาครบนะครับ
แม่นจ้ะ
เอกสารครบนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งรอบๆโตเพิ่นนะครับตัวนี้ก็เป็นสีดอกเล้านะครับควายตัวนี้
แม่นจ้ะงามงามจ้ะ
ครับผม มาเบิ่งนะครับ ด้านหน้าเพิ่นนะครับเขาเปิดดีดีครับพี่น้อง
แม่นจ้ะหน้าก็ยกดีดีจ้ะ
นะครับ หน้ายกนะครับเขาเปิดดีครับ
แม่นจ้ะ
กับบานสวยนะครับ หัวหมอท้องครับพี่น้อง
ตากระแต้มจ้ะ
ตาแต้มนะครับผมขออ่องนะครับเบิ้งเพิ่นนะครับ
ขาเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่
บักเผาครับ
แม่นจ้ะ
ปานหางผึ่งครับพี่น้อง นะครับคอเพิ่นน่ะก็หนาตันดีดีครับ smooth ดีครับตัวนี้นะครับ
แม่นจ้ะถ้าเต็มกว่านี้ก็สิใหญ่ขึ้นไปอีกจ้ะ
เมียนครับกำลังสิเต็มครับพี่น้องครับลูกเขาท้องแล้วนะครับ
แม่นจ้ะ
เบิ้งนะครับ โค้นหางเพิ่นก็ถือว่าใส่ได้ครับผมกกหางใหญ่อยู่ครับพี่น้องท้ายก็เปิดดีขึ้นอย่างเดียวครับ
แม่นจ้ะ
ท้ายเปิดครับ เบิ้งแผ่นหลังเพิ่นครับ รวมๆแล้วก็บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับเบิ้งบ่เบื่อครับ ตัวนี้นี่น้องเหมยเปิดไว้ราคาใดครับผม
ตัวนี้เปิดไว้79,000 บาทจ้ะ
79,000 บาทนี่ต่อรองได้เห็นบ่ครับ
แม่นจ้ะ ต่อรองได้อีกจ้ะ
ครับแล้วก็ส่งฟรีนะครับ
แม่นจ้ะส่งฟรี200 กิโลจ้ะแถมบักกะดิ่งพร้อมจ้ะ
ครับผม แต่ว่าส่วนสูงนี่เขาวัดได้145ด้วยนะครับ
แม่นจ้ะกับลบไว้จ้ะ
แมนครับผมกระบวกลบนะครับ
หม่องยืนมันบ่ทอกันเนาะจ้ะ
แมนครับผม เบิ่งโดยรวมกับวิตำนี้นะครับ
แม่นจ้ะ smooth ดีพร้อมจ้ะ
smooth ดีไงครับพี่น้องครับ กว่าสิหามาได้ครับส่วนสูงแบบนี้ครับแต่กี้กับบ่แม่น200,000พุ่นบ่ครับ
แม่นจ้ะตะกี้บ่ได้จับของเพิ่นดอกจ้ะ
ครับผมอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมกับทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับมักนะครับพี่น้องผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผมบ่ซื้อบ่ว่ากันเนาะครับหรือสิมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้เนาะครับ
แม่นจ้ะ
ครับผมรายการต่อไปครับน้องเหมยครับ
จ้า
ครับผมพี่น้องครับมาแล้วครับมาแล้วของดีในป่าครับ
จ้ะ
เผือกฝ่ายงามๆครับ
ของแปลกแล้วจ้ะ
แม่นี่รายละเอียดเพิ่นจังไหนครับน้องเหมยครับ
แม่นี่ผสมผ่านรอบจ้ะกับโก้เมืองเพชรเด้อจ้ะ
ผสมกับโก้เมืองเพชรพานหลอดนะครับผม
แม่นจ้ะ
อันเพิ่นฟึดฟัดอยู่นี่หินจอได้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะหินจอถึงเพิ่นห่วงเหล่นน้ำเด้อจ้ะเห็นหมู่เพิ่นเล่นน้ำ
ครับ ครับผม เผือกฝ่ายใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ครับกว่าสิหามาได้เนาะครับน้องเหมยครับ
smooth ดีพร้อมจ้ะตัวนี้
ครับผสมกับบักโก้เมืองเพชร18 ล้านไหมครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ พ่อเพิ่นก็18 ล้านพุ่นเด้จ้ะ
ครับผม หนาๆครับพี่น้องถ่ายบักนาวตัดครับ
แม่นจ้ะ
เอิกบักเผานี่ยิ่งใหญ่ นะครับ เขาเปิดดีดีครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับรอบๆตัวของเพิ่นครับ หางก็เป็นพั่วเป็นพั่วครับพี่น้อง ถ่ายเปิดดีขนาดครับ แม่นี่นี่น้องเหมยเปิดไว้ราคาไหนครับผม
แม่นี่เปิดไว้59,000 บาทจ้ะ
59,000 บาทนะครับ
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
ต่อรองกันได้นะครับผสมโกเมืองเพชรนะครับ
แม่นจ้ะ
แม่นี่ผสมได้โดนไปครับ
ผสมได้ผ่านรอบนึงจ้ะ
ผ่านหนึ่งรอบนะครับพี่น้องก็ไปรุ่นเอานะครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ส่วน
กินหญ้าเก่งเก่งจ้ะ
รายละเอียดตำหนิต่างๆนี่เขารับประกันให้นะครับ
แม่นจ้ะ
บ่มีตำหนินะครับ เบิงบ่เบื่อครับพี่น้องนะครับควายดอนตัวนี้นะครับ
หูคักจ้ะ
ครับหน้าเขาเปิดดีดีนะครับกินหญ้าเก่งๆนะครับ
เป็นตาเรื่องเป็นตาเลี้ยงคัก
ติดท้องมาบัดนี้พี่น้องครับ สิบ่ แหะแสนอยู่บ่ครับพี่น้อง ผู้ใดได้ไปนะครับ
อาจเป็นไปได้เด้อจ้ะ
บ่ผิดหวังครับผม
จ้ะ
ช่วงนี้ก็ราคาก็น่าเก็บครับ ผู้ใดได้ไปก็ไปประดับบารมีครับ หายากแล้วครับซุมื้อนี้ครับ
แม่นจ้ะ
ราคากับพี่น้องก็ต่อรองกันได้ครับผม
แม่นจ้ะราคาเปิดแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงเด้อจ้ะ
ครับ ขันเบิ่งในคลิปบ่จุใจกะทักเฟซทักไลน์เข้ามาเบิ่งรูปเพิ่มเติมหรือสิมาแวะชมหน้าคอกได้เด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
หน้าคอกเปิดให้พี่น้องมารับชมรับเบิ่งซุมื้อครับผม ควายเฮาก็มีหลายตัวนะครับบ่แม่นมีแค่เท่านี้นะครับอันนี้ก็มื้อนี้ก็มีมาให้เลือกหารายการครับเดี๋ยวไปเบิ่งรายการสุดท้ายเลยนะครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ จ้า
ครับน้องเหมยครับสายพัฒนาครับรายการสุดท้ายครับ
แม่นจ้ะรายการสุดท้ายจ้ะ
ตัวที่ 5ครับผมอันนี้ก็เป็นสาวฟันน้ำนมนะครับ
แม่นจ้ะสาวฟันน้ำนมจ้ะ
ครับ
อายุได้18 เดือนเด้อจ้ะ
อายุ18เดือนนะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกสาวของหยกมงคลจ้ะ
ลูกสาวหยกมงคลนะครับผม
แม่นจ้ะ
ส้นสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับผม
ส่วนสูงเพิ่น136จ้ะ
136เซนติเมตรนะครับพี่น้องครับตัวนี้นี่ลำคิงยาวๆครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ถ่ายบักนาวตัดนะครับ เกิดจาก
แม่เพิ่นเกิดจากแม่สูง145เด้อจ้ะ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ เกิดจากแม่สูง145นะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็18เดือนนะครับฟันน้ำนมครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้นี่น้องเหมยเปิดไว้ราคาใดครับผม
เปิดไว้36,000 บาทจ้ะ
36,000 บาทนะครับ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ
ราคาสุดคุ้มเด้อจ้ะ
รายละเอียดนะครับตัวนี้ก็แข้งขาใหญ่ๆครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็ นะครับเขาเปิดดีครับพี่น้องครับตาแต้มนะครับแก้มจ้ำนะครับคออ่องครับถุงน่องขาวครับพี่น้อง เอิกบักพร้าวนะครับใหญ่ขนาดครับพี่น้อง นะครับเขานี่ ยังบ่ได้เลยหูเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
18 เดือนนะครับ เอกสารครบนะครับใบหลอดครบนะครับลูกสาวของหยกมงคล
แม่นจ้ะ
ครับ
มักล้ำคิงเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลำคิงดีครับ
ยาวยาว
ยาว ถ่ายบักนาวตัดอีหลีได้ครับพี่น้องนะครับ
แม่นจ้ะ สลังเพิ่นยาวบักคักจ้ะ
อันนี้ก็เหลือรายการสุดท้ายเพิ่งกสิห้นน้ำมูจากหน่อยครับ
แม่นจ้ะ
อยากไปน้ำมูแล้ว
แม่นจ้ะ
นะครับหางก็เป็นพั่วเป็นพั่วดีนะครับ
บ่มีตำหนิเด้อจ้ะ
บ่มีตำหนิครับ
เล็บเพิ่นก็สวยจ้ะ
เล็บสวยเล็บงามนะครับ
เพิ่นก็งามจ้ะ
ตัวที่อันนี้คิงยาวดีคืออย่างได้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับ สมูทเบิดครับควายตัวนี้นะครับ แผ่นหลังก็หนาๆครับพี่น้องนะครับ ราคากับเขาก็เปิดไว้กับต่อรองได้นะครับน้องเหมยครับ
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองดักกันได้จ้ะ
ครับอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมก็ทักไลน์ทักเฟซเข้ามาได้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับมื้อนี้ก็มีมาให้เลือกอยู่ห้ารายการครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ฝากให้พี่น้องครับ ติดตามรับชมนะครับ มักตัวใดนะครับ ทักเฟซทักไลน์นะครับโทรมาสอบถามได้ครับ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้เฮาก็มีมาให้เลือกห้ารายการนะครับฝากพ่อพี่น้องครับ
จ้ะ
ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งครับเพื่อบ่ให้พลาดของสวยของงามจากฟาร์มของเฮาครับผม
จ้ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ